สวัสดีครับ หลังจากที่เราพาบินชมในเมืองกันนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นฮ่องกง สิงคโปร์ นิวยอร์กนะฮะ หรือว่าลอสแอนเจลิส ก็ที่ไปชมที่เป็นเมืองใหญ่ๆนะฮะ ไปชมตึกกันมาหลายวันแล้ว วันนี้เราก็จะพามาบินชม ธรรมชาติกันบ้าง ซึ่งวันนี้เราจะพามาที่ Scottland นะฮะ พามาบินชมในหุบเขา ซึ่ง หลายคนชอบนะฮะ เพราะเป็นทะเลหมอก เวลาเราไปเที่ยวเขาค้อ หรือจะไปน่าน หรือไปเชียงใหม่ หรือไปภูต่างๆนี่นะฮะ เราก็มักจะชอบที่จะไปอยู่บนภูเขา แล้วก็ตื่นเช้าๆนะฮะ ตีห้าเพื่อที่จะมารอชม ทะเลหมอกนะฮะ หมอกนี่มันเกิดจากการที่ไอน้ำเนี่ยนะฮะ มันเจอความเย็นนะฮะ ไอน้ำซึ่งปกติตาเปล่ามองไม่เห็นนะฮะ เจอความเย็นมันก็กลั่นตัวเป็นหยดน้ำ พอเป็นหยดน้ำเนี่ย เนื่องจากว่าเม็ดมันเล็กนะฮะ เม็ดมันเล็ก มันก็เลยไม่ได้หนักมากพอนะฮะ ไม่ได้หนักมากพอที่จะตกลงมาเป็นฝนนะ มันก็ ลอย ลอยตัวฮะ ลอยตัวอยู่ท่ามกลางหุบเขานะฮะ ลอยตัวเวลาเราเราเอามือไปโบกนะฮะ เอามือไปจับหมอกหรือจับเมฆเนี่ยนะฮะ มันก็จะรู้สึกว่ามือเปียกๆนะ แต่ไม่เปียกมากนะ เพราะมันยังไม่ได้เม็ดใหญ่เท่ากับฝน ถ้าเป็นฝนเนี่ยมันหนักมากมันจะตกลงมาที่พื้นนะฮะ เพราะฉะนั้นหมอกเนี่ยนะฮะ มันก็จะเรียกว่าเป็นขาวๆตาเปล่ามองเห็นได้นะฮะ ก็กระจุกรวมกันมักจะอยู่ในหุบเขานะ ถ้าเกิดเป็นพื้นที่เปิดโล่งเนี่ยก็จะไม่ค่อยมีทะเลหมอกเท่าไหร่นะ แต่ถ้าเกิดเป็นหุบเขาเนี่ยเราก็จะเห็นได้ชัดเจนนะครับ ตอนนี้เราก็บินมาชมในหุบเขา ก็คือเทือกเขาสองอันเนี่ยนะฮะที่ เอ่ออยู่ขนานกันนะฮะ แล้วก็ตรงกลางเนี่ยมันก็จะเป็นแอ่งออกมาฮะ สถานที่อย่างนี้เนี่ยส่วนมากก็มักจะเกิดหมอก นะฮะ แรกเริ่มเราก็จะบินสูงเหนือระดับหมอกก่อน นะฮะ มองลงไปข้างล่างก็จะเห็นคล้ายๆลักษณะนี้นะฮะ ข้างล่างก็เป็นแม่น้ำ นะฮะ เราก็จะบินเลียบ เทือกเขาลูกนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ก็ทางขวามือก็เป็นทะเลหมอกนะฮะ คราวนี้เราก็จะลองบินข้ามภูเขาลูกนี้ไป ภูเขาแถวนี้เนี่ยนะฮะ เนื่องจากว่ามัน ไม่ได้มีดินอะไรมากมายนะ เพราะฉะนั้น ส่วนมากแล้วเนี่ยต้นไม้มันจะไม่ได้เป็นต้นไม้ใหญ่ ไม่ได้เป็นป่าทึบเหมือนกับป่าเขตร้อนนะฮะ เพราะแถวนี้เนี่ยมันเป็นเขตที่เรียกว่าค่อนข้างที่จะ หนาวเย็นนะฮะ หนาวเย็น นะครับ ก็อันนี้ช่วงฤดูร้อนเนี่ยมันก็หิมะก็ยังไม่ปกคลุมเท่าไหร่ นะฮะ แต่ว่า แถวนี้เนี่ยอากาศมันเย็นนะ แล้วก็ เออไม่ได้มีต้นไม้ที่ว่าเป็นต้นใหญ่ๆนะ ต้นไม้มันก็จะส่วนมากก็จะเป็นต้นเล็กๆบางๆ เป็นหญ้าอะไรพวกนี้ฮะ เป็นพืชล้มลุกกันนะครับ เขาไม่ได้เป็นพืชยืนต้นถาวรแบบเอ่อเมืองไทยนะฮะ เพราะฉะนั้นภูเขาแถวนี้มันก็จะดูแปลกตาออกไปนะ ไม่เหมือนภูเขาในเมืองไทย เราก็จะบินไปเรื่อยๆนะผมก็จะไม่บินสูงมากเพราะถ้าบินสูงมากเนี่ยก็จะมองไม่เห็น อันนี้มองไปข้างหลังนะก็จะเห็นเป็นเทือกเขาเนี่ย เป็นเขาเรียบๆเนี่ยเต็มไปหมดเลย เราก็บินข้ามเขาลูกนี้ไปนะฮะก็จะเจอวิวอีกแบบหนึ่งซึ่งแถวนี้ก็เรียกว่าหมอกก็อาจจะไม่เกิดมากแล้วนะครับแล้วก็ผ่านไปไกลๆนั่นก็เป็นเรียกว่าเป็นพื้นที่ราบนะฮะเป็นพื้นที่ราบเดี๋ยวเราก็จะบินลงไปข้างล่างนะฮะ ระหว่างที่บินเนี่ยผมก็จะเปลี่ยนมุมไปเปลี่ยนมุมมานะเปลี่ยนมุมให้ดูว่าเออถ้าเกิดมองไปข้างหลังนี่เป็นไงมองไปข้างหน้าจะเป็นยังไงนะฮะ พยายามบินช้าๆนะฮะพยายามบินช้าๆเพราะว่า เออแรกๆนี่ผมเอาเครื่องบินเจ็ตมาบินดูไม่ทันนะมันเร็วเกินไป มันเร็วเกินดูไม่ทันนะเพราะฉะนั้นเอาเครื่องบินที่เป็นใบพัดเนี่ย เครื่องบินใบพัดนี่มันก็จะบินไม่เร็วมากนะครับ คราวนี้ผมก็จะเลี้ยวมาหน่อยนึงเพื่อที่จะบินไปตามแม่น้ำสายนี้ เวลาเราอยู่ในกรุงเทพเนี่ยครับ เวลาเราพูดถึงคำว่าแม่น้ำเนี่ยฮะ เราก็มักจะนึกถึงแม่น้ำเจ้าพระยาใช่ไหมฮะซึ่งมันมีขนาด ใหญ่มากเลย นะฮะจริงๆแล้วคำจำกัดความของคำว่าแม่น้ำเนี่ยนะฮะก็คือเป็น แหล่งน้ำที่เกิดตามธรรมชาติเนี่ยไหลมาเรื่อยๆนะฝรั่งเนี่ยบางทีแม่น้ำเนี่ยเล็กกระจิ๋วเดียวเองเล็กกว่าคลองอีกนะฮะเพราะฉะนั้นอะไรที่มันไหลมาเรื่อยๆเนี่ยเขาจะเรียกแม่น้ำนะแต่ถ้าเกิดเป็นคนขุดเนี่ยอย่างเช่นคลองสาทรเนี่ยเขาก็จะเรียกว่าคลองนะฮะเพราะฉะนั้นไอ้คำว่าแม่น้ำเนี่ยมันไม่ได้จำกัดว่ามันจะใหญ่หรือมันจะเล็ก เพราะฉะนั้นเวลาเราไปคุยกับฝรั่งเนี่ยคำว่า river หรือแม่น้ำเนี่ยนะฮะบางทีแม่น้ำที่ติดทะเลนะอย่างเช่น Indian River เนี่ยโอ้โห ใหญ่มากใหญ่กว่าแม่น้ำเจ้าพระยาเลยเยอะเลยนะฮะ บางทีแม่น้ำเราไปเห็นตามชนบทเนี่ยเล็กกระจิ๋วเดียวเนี่ยเล็กกว่าคลองอีกเขาก็เรียกแม่น้ำนะฮะ ก็เพราะฉะนั้นเนี่ยคำจำกัดความของคำว่าแม่น้ำของฝรั่งกับคนไทยเนี่ยก็อาจจะมีมุมมองที่ แตกต่างกันนิดหน่อยนะนิดหน่อย อันนี้ผมก็จะบินไปเรื่อยๆนะบินพยายามบินต่ำ นะข้างล่างก็เป็นแม่น้ำนะฮะเป็นแม่น้ำ อีกคำหนึ่งนะฮะที่จะเห็นก็คือคำว่าลำธารนะฮะ ลำธารก็จะเรียกว่าเมืองไทยเนี่ยก็เห็นภาพเลยนะฮะลำธารก็จะเป็น สายน้ำเล็กๆนะฮะที่ไหลมาจากบนภูเขานะฮะ เมืองนอกก็ถ้าเกิดมันจิ๋วมากเนี่ยเขาก็เรียกลำธารเหมือนกันนะครับ โอเคผมก็จะบิน ลงจาก ภูเขาลูกนี้นะฮะลงไปข้างล่าง นะบริเวณนี้ก็จะไม่ได้เกิดทะเลหมอกอะไรกันมากมายนะเพราะว่า เออมันเป็นพื้นที่กว้างนะฮะไอไอน้ำที่มันกลั่นตัวเป็นหยดน้ำที่เป็นสีขาวๆเหมือนเมฆนี่ฮะที่คือหมอกนี่ฮะมันก็กระจายไปทั่วๆเพราะฉะนั้นมันมันก็เลยไม่ได้อัดแน่นมากมันก็ไม่ได้กลายเป็นทะเลหมอกที่เรียกว่าหนาทึบ นะฮะส่วนมากแล้วเวลาเราไปต่างจังหวัดเนี่ยเราก็จะชอบดูทะเลหมอกที่มันหนาๆยิ่งหนายิ่งสวยนะฮะ ถ้าเกิดหนามากๆเนี่ยมันจะแบบโอ้โหเรียกว่ามองไม่เห็นข้างล่างเลยนะฮะก็จะเหมือนปุยนุ่น <laughs> นะฮะ แต่ว่าเวลาเราไปเที่ยวแบบนั้นเนี่ยเราต้องตื่นเช้ามากๆถ้าไปสายเนี่ยมันหายไปหมดนะครับ บางทีเวลาเราไปดูทะเลหมอกเนี่ยบางคนก็จะนึกถึงแต่ภาคเอ่อภาคเหนือใช่ไหมฮะภาคเหนือแต่จริงๆแล้วภาคใต้มันก็มีเหมือนกันนะฮะ ภาคใต้ก็มีเหมือนกันตรงหุบเขาตรงเทือกเขาตะนาวศรีนะฮะตรงที่อยู่ระหว่างจังหวัด ชุมพรไปจังหวัด ระนองนี่นะฮะมันก็มีหลายเทือกเนี่ยที่ สามารถเอารถจอด นะฮะ เป็นที่จอดรถนะฮะเป็นที่จอดรถซึ่งเรามองลงไปแล้วดู ทะเลหมอกได้นะฮะแต่ถ้าเกิดมากลางวันเนี่ยมันก็จะเห็นไม่มากเท่าไหร่ นะฮะ ที่ผมก็จะบินไปเรื่อยๆนะบินไปเรื่อยๆชมความงามตามธรรมชาตินะฮะ วันนี้ยังไม่ไม่มีตึกนะฮะวันนี้ไม่มีตึกมีแต่ภูเขากับ แม่น้ำลำธารแล้วก็ เป็นหมอกนะฮะวันนี้ ส่วนมากผมจะ ฉายไปทาง ที่เป็นเทือกเขาเนี่ยสลับซับซ้อนนะมองเห็นไปสุดลูกหูลูกตานะฮะจะชอบวิวอย่างนั้นมากกว่า นะครับเพราะว่ามันดูแล้วสบายตานะฮะ ถ้าเกิดเป็นวิวที่เป็นตึกนะผมก็จะชอบไป ในเมืองที่เป็นตึกหนาๆทึบๆเลยอย่างเช่นนิวยอร์กหรือฮ่องกงนะฮะเอาให้มันแน่นไปเลยนะถ้าเกิดตึกประปรายเนี่ยมันก็จะดู มันก็ไม่แน่นมันก็ไม่ ไม่สวยนะฮะ ตึกมันก็ต้องอยู่อัดกันให้แน่นๆไปเลยหรือไม่งั้นก็ไม่มีไปเลยนะฮะเอาอย่างใดอย่างหนึ่งนะถ้าเกิดมันปนๆกันอย่างสมมติแถวๆนี้มีตึกขึ้นมาปรี๊ดสูงมาตึกนึงเนี่ยมันก็ไม่สวยนะฮะ ที่ธรรมชาติมันก็ควรเป็นธรรมชาติทั้งหมดเลยนะครับ โอเคประเดี๋ยวผมก็จะบินเข้าไป แถบแถบ ทางขวามือแล้วกันนะเอาทางขวามือแล้วกัน เพราะว่าเมื่อกี้เราก็บินฝ่าทะเลหมอกมาแล้วจากเทือกเขาหนึ่งนะฮะ ตอนนี้เราจะนำเครื่อง ไปลงจอดแล้วกันนะฮะเนื่องจากว่าเครื่องบินใบพัดอันนี้เนี่ยมันมีเรียกว่า ฐานที่เรียกว่าลอยน้ำได้นะเพราะฉะนั้นเราไม่จำเป็นต้องหาสนามบินนะฮะ เราหาแค่แม่น้ำหรือว่าเป็นบึง เป็นบึงหรือแม่น้ำเนี่ยเราก็จะสามารถนำเครื่อง landing ได้นะครับก็วิธีการก็เหมือนกันฮะก็พยายามลดความเร็วลงมาเปิด flap นะฮะ ใครที่ลองหัดขับ Flight Simulator อยู่นะก็เปิด flap อันนี้ผมเปิดสุดเลยนะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเปิด flap เพื่อที่ว่าเราจะทำให้เครื่องมันช้าลงนะฮะ แล้วก็ยังเร่งเครื่องอยู่นะฮะถ้าเกิดอยู่ๆเราดับเครื่องเลยเนี่ยบางทีเครื่องตกนะเพราะฉะนั้นเราต้องเร่งเครื่องพอสมควรนะฮะแต่ว่าไม่ต้องการให้เครื่องมันบินเร็วเกินไปเพราะฉะนั้นเราใช้วิธีเปิด flap เอา อันนี้ก็ landing ได้อย่างสวยงามแล้วนะฮะมาชมกันอีกมุมหนึ่ง มาชมด้านด้านข้างบ้างก็จะเห็นว่าเราบินเข้าไปในหมอกเลยนะฮะ ก็ จะเป็นลักษณะนี้อ่า landing ได้แล้วนะฮะคราวนี้มาชมมุมทางเฉียงๆกันบ้างแต่มุมนี้ผมชอบนะเพราะว่าพระอาทิตย์อยู่ด้านหลังเนี่ย นะเป็นการถ่ายย้อนแสงนะครับถ่ายย้อนแสงก็จะมุมนี้เราชอบเพราะมันที่มันเกิด flare นะฮะ ดูแล้วมันแบบเก๋ดีนะฮะ ก็นี้เราก็นำเครื่องลงจอดได้สำเร็จเราก็จะ ให้มันถลายขึ้นมาบนทรายเลยนะฮะขึ้นฝั่งไปเลยนะครับ